เออนั่นนั่นนั่นพญาพี่ไข่แล้ว พญาพี่ไข่แล้ว
มันมีดอกกล้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลย
เถียงเถียงอ๋อเถียงเถียง ไปแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้วบนแล้วบนแล้ว บนแล้ว มีการกลัวพ่อตีนะคะดูกลัวพ่อบ่นนะคะเก็บตะกร้าด้วยเก็บตะกร้าจะไปตามพระอาจารย์แล้วไปแล้ว
ไปอย่างนี้
เอาของผมมาคืนเอามาคืน เอาของผมมาคืน ฮ่าน้องดาว บรรยากาศยามเช้าๆนะคะเตรียมตัวนะคะอาบน้ำ เราใส่บาตรนะคะ โอ้โห มันจะเสร็จไหมครับเนี่ยมันจะเสร็จไหม จะเสร็จไหมลูก ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ลุกขึ้น
อ๋อมันจะเสร็จไหมครับมันจะเสร็จไหมครับ
น้อง
ให้พ่อล้างหลังให้มันสะอาดก็ลูก เตรียมตัวใส่บาตรครับนี่พุ่งทั้งนี้ว่าท่านสะอาดนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เป็นไงครับเอาแล้วเอาแล้วถล่มทลายแล้วครับ
มา
โอ้ยอย่าไปเข่าไปทางในลูกสร้างปฏิมาเฮ็ดงานเอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ เอาละปวนแล้วปวนแล้วบาทประท่านไอ้ไทยเลยปวนแล้ว
มา
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนพี่หลงตามพี่หลงตามจะไปไหนถอยหลงไปลัดน้องมาหลง หลงลัดน้องมาหลงหลง หลง <laughs> ไปแล้วหลงหลงตามน้องมาหลงตามน้องมา หลงตามน้องมายังไม่ได้ใส่บาตรเลยอย่าเพิ่งปวนอ้วน กลับมาครับกลับมาครับ กลับมาครับอ้วน ไม่ยอมครับไม่ยอมครับผมจะไปถามข่าวน้องมิ่งน้องมิ่งบ่ท่านตื่น ดูอย่าไปป่วนน้องเขาน้องเขายังไม่ตื่นนั่นเลยไปปลุกน้องตื่น มาทำไม โอ้ไปยัยพริกตีเอาซะเนาะโอ้โอ้ พอเล่นไปแล้วไปแล้ว เออนั่นนั่นนั่นไปยัยพริกให้แล้วไปยัยพริกให้แล้ว
มันมีดอกกล้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลย
เถียงเถียงอ๋อเถียงเถียงเถียงโอ้เถียง
ไอ้เงี้ย
บ่ยอมโอ้โหโหนักเลงนักเลงเบิ่งเด้อทั้งแสบทั้งซ่าทั้งแสบทั้งซ่าอยู่ในตัวเดียวกันเบิงเบิงเฉียนให้พอเบิงเบิงมีการโกรธด้วยโกรธแล้วก็ทำใส่นะคะดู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  ดูไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม โอ้โหดูเถียงพ่อนะคะดูเถียงพ่อแข้งขาก็มา
ไปไป
โอ้โห
ไป ไปไปพ่อจะไปอาบน้ำ
ดูนะคะ ดูเด็กงอแงนะคะอยากจะเล่นนะคะไม่อยากจะไปใส่บาตรนะคะดูมันจะเสร็จบอนะพ่อเปิดน้ำไว้ไว้เขา มันจะเสร็จไหม จะได้ใส่บาตรไหมวันนี้เอาลูกกลับบ้านได้ไหม
ไปขึ้นมา
ไม่ยอมไม่อยากกลับ โอ้โอ้โอ้คือสาดเถอะลูกข่อยแม่มือนี่โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊เป็นอย่างละพอเล่นออก <laughs> โอ้ยเป็นอย่าง ฮะ เป็นอย่างเถีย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 งเออเถียง เป็นไง
มา
เป็นอย่างจังเถียงพอ <laughs> ไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วไปหาคุณตาพริกแล้ว
พ่อใหญ่คิดก็ไม่กล้วยเว้ย
ตาพริกมีกล้วยไหมดาวถาม ตาพริกครับมีกล้วยไหมดาวขอกินกล้วยหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเปิดหน่อยเฮ้ย มันหุงว่ามีอยู่ในเข่งอีก
คุณตาพริกมีกล้วยไหมครับหนูขอกินหน่อย บ้านหนูกล้วยหมดครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแบบนั้นอย่าแบบนั้นล้างน้ำก่อน โอเค โอ้ยทำไมให้ทั้งบีเลยล่ะพ่อเหลือไปไว้ใส่ยาด้วยโอ้ย
ไปเฮ้ย
ควันมันแหมบ่เอาออกโอ้ย
ไปแล้วรักพี่
ไปไปไปโอ้ยโอ้ยเถียงพอแข้งข้อแรงแงงไป
เปิดน้ำมาอยู่บนเฮ้ย
พอเปิดน้ำไว้อ้วน
เฮ้ย
อ้วนพอเปิดน้ำไว้
โอ้โหยิงสาดนะ เฮ้ย
เออมีการเถียงกินอีกเนาะบ่ได้กินบ่ยอม บ่ได้กินบ่ยอม
ไปไปไป
ไม่ยอมครับผมยังไม่อิ่มเลยจะให้ผมไปได้ไงพ่อ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไป ไป
ดูคนเถียงพ่อนะ มีเด็กงอแงนะคะ บ่นให้พ่อโอ้ยพี่ร้องย่างของขาแม่
ไปเฮ้ย น้ำเปิดไปอยู่บนเฮ้ย
ไปอาบน้ำให้มันเสร็จจะได้ใส่บาตร ไปพี่หลงพี่หลงไปรัดน้องไว้แล่นแล่นเออพี่หลงแล่นไปรัดน้องไว้แล่น หลงแล่นรัดน้องลง ถ่วมใส่ถ่วมหนึ่งเลย ไปเลยค่ะ โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเด็กงอแงค่ะ ไม่ยอมให้พ่ออาบน้ำให้เสร็จนะคะจะได้ใส่บาตรวิ่งไปบ้านมิ่งเฉย ดูค่ะ มือได้ก็ให้แต่พอหอบขึ้นแต่เสาเลย
เอา เอา เฮ้เฮ้
ต่อไปต้องส่งประกวดเด็กซนแล้ว ต้องส่งดาวอ้วนเป็นเด็กซนแล้ว
เอา
กล้วยหมดเดี๋ยววันนี้แม่ซื้อมาให้ถ้าแม่ได้ไปตลาด
เอา มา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 
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
มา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 เร็ว
จะไปอีกแล้วพ่อไม่เสร็จหรอก
มา
นี่ยังไม่สะอาดเลยอ้วน
มา มาปะดาวมามา มาดิมามา
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไม่รู้จะไปตามมาตรงไหนนะคะนี่
มา
ไปแล้วไปตรงกล้วยที่มีกล้วยครับ พญาปีกลัดให้แน่ไปแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้วบนแล้วบนแล้ว บนแล้วค่ะบนแล้ว
มา
ไม่ยอมนะคะ
มา
บนแล้วค่ะบนแล้ว พ่อก็ต้องวิ่งตามนะคะหอบแหกๆนะคะ ดูนะคะไปนู่นแล้วค่ะ แอบขโมยกล้วย มาเด้อมาเด้อแม่อยู่กับน้องมิ่งเด้อนี่ วันวันวัน เฮ้ยตัวดำเมี่ยมเลย โอ้โอ้ มิ่งกลัวพี่หลง มิ่งกลัวพี่หลง มิ่งกลัวหลง แย่เด็กตื่นสายมิ่งตื่นสาย พี่ดาวปล้นเสบียงหมดแล้วมามามา ได้ใส่บ่บาทเอาสิได้ใส่บ่บาทเอา ถ้าสิคึกแต่เช้าปานนี้ได้ใส่บ่บาทเอา เอา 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 ได้ใส่บ่บาทเออเถียง เถียงอีกแล้ว หนูทำไมชอบเถียงพ่อน่ะมันบาปรู้ไหม เขาไม่ให้เถียงหรอกเป็นเด็กเป็นเล็กห้ามเถียงผู้ใหญ่รู้ไหม
ไป พามาหรอคุณเนี่ย นี่มันใส่บาตรบ่เป็นดอกไป บาตรก่อนจะค่อยมาเล่นกับน้อง
โอ้โจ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 ลูกเคยลื่นโอ้ยเนาะมือใดกระได
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาหัวเข้าไป
เอ้ยพอหัวติด
เฮ้ย ไป
เดี๋ยวก็ได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งตัดเหล็กออกจากหัวช้างหรอก
ไป ดาวเฮ้ย โยมคักเลยเฮ้ย
บ่ยอมไปอีก
เฮ้ย
ดีนะไม่เถียงไม่ไปแต่ไม่เถียงก็โอเคแล้ว
ไป
นั่นตาพี่ข่ายแล้วเห็นบอ เออแกงก่อนเลยไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยป่าเขาป่าหญ้าเขาอ้วนอ้วนป่าหญ้าเขา อ้วนป่าหญ้าเขา ไปไปลูก พออย่าแล่นไปทางนั้นหยุด อย่าไปเข้าห้องน้ำเด้อมันจะได้ทุบห้องน้ำ ไปส้นหลังหลานเขาทับเจ้าของ โอ้ยเนาะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แม่วิ่งแทบไม่ทัน แม่วิ่งไม่ทัน ไปถือตะกร้าไปรอใส่บาตร ต้นไม้ต้นไม้ ถือตะกร้ามาถือตะกร้าใส่บาตรมาเร็ว วัน ไม่ยอมครับ บ่นครับเถียง ใครด่าผม
ไปใส่บาตรใส่บาตร
ใคร นั่นก็ไปนอนให้เขา นั่นน่ะเออนั่นน่ะเออน่ะพี่เดือนเออน่ะ
ไปใส่บาตร
เออน่ะพี่เดือน
พามาแล้วพาอาจารย์มาแล้ว พาอาจารย์มาแล้วลุก
เออน่ะพี่เดือน โอ้อ้อนอ้อนอ้อนพ่อด่าผมพ่อบ่นให้ผมพี่เดือนพี่เดือนครับช่วยผมด้วยพ่อบ่นให้ผม ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อยเร็ว ช่วยผมหน่อยพี่เดือนบอกไปไกลๆเลยอ้วนไปเลยไปไกลๆเลยอ้วน ก่อนพี่จะมีน้ำโหไปไกลเลยไอ้อ้วน <laughs> ไปอาบน้ำใส่บาตรเลยไปอาบน้ำใส่บาตรเลยพี่เดือนบอก
เดินมาเปิดน้ำให้เราเร็วพระอาจารย์มาแล้ว
โอ้ย เปิดน้ำให้น้าหน่อยลูก น้องดาวไม่ยอมให้อาบดีๆเลยนี่ โอ้ เอาออกมาไกลๆช่างหน่อยพ่อเดี๋ยวช่างตั้งร้านไม่ได้ อุ้ยนะคะดูบ้านพี่เดือนนะคะคืบหน้าไปได้เยอะเลยนะคะช่างมาทำแค่2 วันเอง ค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ เฮ้ยมาซอยกันอาบน้ำเด้อค่ะเนี่ยมันเสาร์นี่ซะแมนเมื่อยซะ อาบน้ำให้ลูกชาย FC นี่โอ้ไม่ใช่เหนื่อยธรรมดานะคะ ต้องหอบแหกๆด้วยนะถึงจะอาบเสร็จนะคะนี่โอ้ย ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะงานใหญ่นะคะนี่อาบน้ำให้ช้างนี่คืองานใหญ่ของพ่อเลินนะคะ พี่เดือนกับแม่แป้งไม่เท่าไหร่นะคะแต่เจ้าหมูตัวเล็กนี่โห สุดยอดมากเลยไอ้โจโจเถียงเถียงเถียงบอแมนบอแมนบอแมนข่อยแค่เล่นเล่นซื่อๆ
นิมนต์อาจารย์นิมนต์
โอ๊ยโอ๊ยเซเว่นเซเว่นเอาตะกร้ามาให้แน่ลูกตะกร้าใส่บาตรลูกนั่นว่างอยู่เตียงเร็วๆคนเก่ง พระอาจารย์มาแล้วเห็นบอมัวตะแลนเล่น โหดโพ่บกโม่บกแตง เอามาลูกเอามาหนูปิดน้ำให้น้าด้วยนะ เออ หนักนะมีแกง2 ถุง ไปไปลูกไปวิ่งวิ่งลูกวิ่ง วิ่ง วิ่งลูกวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งลูกวิ่งเอาเอาวิ่งเอา เอา เอาพี่หลงวิ่งก่อน พี่หลงวิ่งก่อนหนูเลย วิ่งลูกวิ่งวันไหนก็วิ่งวิ่งวิ่งเอา ไม่มีสักวันที่ไม่ได้วิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอา เอาวิ่งลูกวิ่งเอา เอาวิ่งลูกวิ่ง <laughs> ห้ามใส่ทั้งตะกร้านะ จะใส่ทั้งตะกร้านะครับ น้องดาวไม่เอาอาจารย์ไม่มีอะไรให้กิน
อันเพิ่งจะขอตอนยังมีอะไรให้ ขอ
อีกถุงนึงอะข้าวอะ บ่ท่านบอกให้นางเลยนางแล้วครับ หูหน้าที่ครับ
เอาพี่มาเอ๊ะมาเดี๋ยว
โอ้ยจะหันหน้านี้พระ
ไปหาพระผมนะไอ้ เล่น นะอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นลูก
อย่าเพิ่งเล่นใส่บาตรก่อนอ้วน
ไม่ยอมไปเขาไปไปแล้วไปมา
ใส่บาตรก่อนยังไม่เสร็จภารกิจเลย ยังไม่เสร็จภารกิจเลยลูก
พอดก่อนรับพอดก่อน เฮ้เบน
โอ้ยพระอาจารย์ต้องไปมองไม้แม่นัวอ้วนดู
มาขึ้น
ลง โอ้ยดาวเอ้ย นั่งลงนั่งลงรับพรก่อนลูกรับพรก่อนครับ
อันนี้อันนี้แล้ว
บ่ได้ดอก ไปแล้วพอ สาธุ <laughs> เด็กหน่อยใส่บาตรงอแงเด้อมื้อนี้เด้อ ไปเลยหาพ่อพุ่นพุ่นพ่ออยู่พุ่นไป มา
มาเก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บ
มีการกลัวพ่อตีนะคะดูกลัวพ่อบ่นนะคะเก็บตะกร้าด้วยเก็บตะกร้าจะไปตามพระอาจารย์แล้วไปแล้ว
ไปอย่างนี้
เอาของผมมาคืนเอามาคืน เอาของผมมาคืน ไปแล้ว
มาถอย
มากลับบ้านเร็ว เร็วกลับบ้านเร็ววัน มาต้องไปตามพระอาจารย์ดอกมันไกลมา <laughs> อยากไปอยากจะไปผมอยากจะไปครับ ผมอยากจะไปครับ
พยายามให้นอนรับพรบ่รับ
<laughs> ย้ำนี่สิแลน้ำกลนพระเป็นเด็กวัด วันนี้เราเจอเด็กดื้อหนึ่งอัตรา งั้นไป งั้นเราขอฝากคลิปนะคะเหนื่อยแล้ว
เอาพอแล้วครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ
เอา
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ ครับผม
กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
ครับ
น้องดาวขอบคุณครับก่อนลูก
ครับผมครับกันเลยครับสวย ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ